รับน้องเข้าบ้านมหิดล หกเจ็ด อี ดี เอ็ม Night Party เริ่มด้วยลงทะเบียนรับอาหารอร่อยๆ แล้วแวะถ่ายรูปที่มุมสุดชิคก่อนจะเข้างาน บรรยากาศเวทีที่ยิ่งใหญ่สุดอลังการ งานนี้มีทั้งไอติม น้ำอัดลมเติมพลังสายตี้ กิจกรรมจับฉลากตอบคำถามเกี่ยวกับการแยกขยะ ของรางวัลจัดเต็ม ไอเทมจำเป็นเด็กหอ ทั้งผงซักฟอก น้ำยาปรับผ้านุ่ม และอีกเพียบ ยังไม่พอ ยังมีมุม paint ใบหน้า ให้น้องๆได้สร้างสรรค์สไตล์ที่ชอบกันแบบเต็มที่ หรือจะเลือก tattoo เท่ๆ กับ อี ดี เอ็ม Tattoo ก็ได้ บอกได้เลยว่าฮอตสุดๆ ต่อไปกับช่วง Let's Talk และตามด้วย Let's Play สนุกกับกิจกรรมดนตรีจากวงรวมมิตร และกิจกรรม Cover Dance ปิดท้ายด้วย Let Fun กับกิจกรรมจากสถานาการกลาง และคอนเสิร์ตสุดมัน บอกได้เลยว่าน้องๆ สนุกสุดเหวี่ยงกันสุดๆ